สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดาวพุธน่ะซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 23 เนี่ยเขาได้ย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎละ ทีนี้ในคลิปนี้เป็นของชาวธาตุน้ำทั้งหมดนะคะ ก็จะประกอบด้วยกรกฎพิจิก มีน เดี๋ยวนะทำสแตมป์เอาไว้ให้ แล้วก็ไปกดตรงที่เขียนว่าเพิ่มเติมใต้คลิปดูนะคะว่า ราศีคุณอะอยู่ช่วงเวลาไหนก็เข้าไปเปิดฟังตรงนั้นกันนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ชาวราศีกรกฎก่อนเนาะวันที่ 23 มิถุนายนเนี่ย ดาวพุธเนี่ยได้ย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ยอยู่จนถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2018 ทีเนี้ยของคุณกรกฎเนี่ย ดาวพุธคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นเรื่องของสาชะ กุมรักกับวินาศกุมรัก ก็ดูก่อนนะว่า คำว่าสาชะเนี่ยความหมายหลากหลาย เราลองไปปรับตามสถานการณ์ของแต่ละคนที่เจอกันดูนะ สาชะหมายถึงเพื่อนฝูงก็ได้ค่ะ คนรอบตัวสังคมรอบตัวคุณเอง การสื่อสาร รวมถึงการคอมเมนต์ การเดินทาง การประสานงาน ประชาชน ลูกค้า หรือ การสังสรรค์ก็ได้ ทีเนี้ยพอสาชะมากุมลัคนาเพื่อนคุณเนี่ยได้เดินทางมาที่ตัวคุณ แสดงบอกว่าคุณน่ะ จะเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงด้วย และเพื่อนฝูงก็รักตัวคุณด้วยนะ เพราะอะไรดาวพุธเนี่ยอยู่ในกรกฎเนี่ยอยู่ในเรือนจันทร์เนี่ยเขาเรียกเป็นคู่มิตร ก็แสดงว่ามิตรที่ดีที่ดี หรือคุณน่ะ จะมีการใครติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณก็ได้ค่ะ หรือมีการต่างๆมารวมถึงการคอมเมนต์เองก็ได้ อย่างถ้าคุณโดยอาชีพคุณไปทำ สื่อออนไลน์ อาจจะมีคนคอมเมนต์คุณติดต่อคุณมาในเรื่องอะไรล่ะ อันนี้ก็ต้องดูแต่ละคนนะคะ ก็ลองไปปรับกันตามนั้นเนาะ ทีเนี้ย การติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย จะมาในรูปแบบที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย เราก็ต้องดูแลเพราะว่าอะไรดาวพุธคุณเองอ่ะเป็นดาวเจริญวินาศเหมือนกัน วินาศกุมรัก เรามองในมุมบวกก่อน มุมบวกน่ะ วินาศกุมรักเนี่ย ตัวคุณเนี่ยจะเป็นที่ต้องการของ คนใกล้ตัว มันรวมหมดเลย คนใกล้ตัวมีใคร เพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนใกล้บ้าน เนี่ยคุณอาจจะเป็น ก็เรียกเป็นบุคคลสำคัญก็ได้ที่ทุกคนอยากจะ คุยด้วยอะไรด้วยก็ตาม หรือคนใกล้ตัวคุณเองเนี่ยเขาอาจจะมาปรึกษา อะไรคุณก็ได้ เป็นเรื่องความลับไหม และให้คุณเก็บไว้เป็นความลับให้เขาอย่างเงี้ย หรือบางคนน่ะช่วงนี้ อาจจะมีค่อนข้างโรคส่วนตัวสูงก็ได้นะ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆก็ได้ ทีนี้ก็เรามองว่าแต่ละคนเนี่ย มีเรื่องอะไรที่ต้องคิดไหม คิดเรื่องเกี่ยวกับคนใกล้ตัวไหมอาจจะเป็นเรื่องของ แฟนไหม เรื่องการเงินไหม เรื่องอะไรจิปาถะที่แต่ละคนคิดน่ะ ทีนี้ถ้าคิดแล้ว โอ้คิดไหลตลบเลย ก็ยังหาวิธีแก้ไขไม่ได้ ให้ใจเย็นๆ ให้คุณน่ะ ไปปรึกษาเพื่อนฝูงคุณเอง หรือคนรอบตัวคุณน่ะ คุณจะได้คำตอบตรงนั้นนะ สามารถทำปัญหาที่คุณมันติดขัดเนี่ย มันคลี่คลายไปทางที่ดีได้ อันนี้ต้องดูนะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็จะมีคนที่มี ปัญหาเกิดขึ้นแน่ๆก็ปัญหาแต่คนก็คือต้องการได้รับการแก้ไขนั่นแหละ แต่ทีนี้บางทีเราคิดอะไรอ่ะ มันคิดคนเดียวเนี่ย มันหาก็มันอาจคิดแล้วจนแบบ ยังหาวิธีไม่ได้ เราลองไปถามคนอื่นดู บางทีคนอื่นที่เขาอยู่ไม่ใช่ตัวเราเนี่ย เขาอาจจะมองเห็นปัญหาของเราเนี่ย เขาอาจจะมีวิธีแก้ไขเราได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไปนะ ทีนี้ เรามองดูมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ย วินาศคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ คนใกล้ตัวคุณแหละ สามารถสร้างปัญหาคุณได้ แต่ทีนี้สร้างปัญหายังไงเนี่ย ก็ต้องไปดู แต่ทีนี้มันมองว่าเป็นดาวพุธเนี่ย นะมองว่า อาจจะเป็นการติฉินนินทากันใส่ร้ายป้ายสีกันเกิดขึ้นไหม หรือแม้เรื่องการคอมเมนต์เองเนี่ย เขาอาจจะคอมเมนต์คุณในทางที่ไม่ดีก็ได้ มีการ ว่ากันหรือกระทบกระทั่งกันได้ หรือ นะมองอย่างนี้ การคอมเมนต์ต่างๆ หรือใครจะพูดจาอะไรที่ไม่ดีให้กับคุณ เราไม่ต้องไปไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ใดๆเลยนะ ถ้าสิ่งที่เขานินทาคุณน่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องจริง เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ และอย่างหนึ่งนะคิดว่าคนที่เขานินทาคุณได้เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีความอิจฉาอยู่หรือเปล่า อันนี้ต้องดูในสถานการณ์ของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่นะมองว่าถ้าคุณถูกนินทา แสดงว่าคุณน่ะต้องมีอะไรดีกว่า คนที่เขานินทาคุณเอง เราก็ไม่จำเป็นต้องเอาพิมเสนไปแลกเกลือไหม พอคุณไปเจอใครนินทาคุณ เราไม่ต้องไปเป็นต้องไปตอบโต้ ไม่ต้องไปทะเลาะกัน ปัญหาเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้น คือพูดง่ายๆว่า ใครสร้างวจีกรรมไว้เนี่ย เขาต้องได้รับตามนั้นแหละ หรือการคอมเมนต์ก็ได้ บางคนคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะ เราไม่ต้องไปตอบโต้กลับ เราบล็อกก็ได้ หรือจะทำอะไรก็ได้ที่ เป็นช่องของคุณเอง อันนั้นคุณทำไป และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย การที่คนอื่นนินทาเรา หรือการคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย ตามสุภาษิตเขาก็มีบอกแล้วว่า สำเนียงส่อภาษา กริยาส่อสกุล เราก็จะเห็นว่าคนที่เขานินทาคุณเองเนี่ย หรือที่คนคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย มองได้เลยว่าคนคนนี้เป็นคนแบบไหน อยู่สังคมแบบไหน เห็นไหมคะ บอกได้ก็เหมือนตามที่สุภาษิตบอกที่น้าพูดเมื่อกี้นี้แหละ บอกได้หมดว่าคนนี้เป็นยังไง น้าคิดว่า คนคนนี้ ถ้าเจอนะ ถ้าบางคนมีการถูกนินทา การนินทาของเขาเองน่ะ จะเป็นผลเสียกับตัวเขาเองนะ เพราะว่าบางที ที่เขานินทาอะไรใครไปเนี่ย จิตใจเขาอะ มันจะส่งผลด้านจิตใจเขา ทำให้เขาเป็นคนที่ เห็นอะไรก็มอง โลกในแง่ที่ไม่ดีไปหมดเลย มันก็จะส่งผลนะ จิตใจคนเราอะ ถ้าเราพูดอะไรไปเนี่ย มันจะถูกปลูกฝังในสิ่งที่ไม่ดีไว้ มันก็ทำให้ อนาคตข้างหน้าคนคนนี้ มันก็จะมีความทุกข์กายทุกข์ใจของเขาเองนะคะ นะถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ย ใครจะพูดอะไร เราไม่ต้องไปสนใจ ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วถ้าเราไม่ใช่คนที่เขาพูด ยังไงนะ ปัญหาตรงนั้นน่ะ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้ ต้องบอกอย่างนี้นะคะ อันนี้ต้องฝากไว้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ เดี๋ยว ฝากไว้นิดนึง กรกฎ ระมัดระวังอย่างนึงว่าความลับของคุณอ่ะอาจจะมีสิทธิ์ถูกเผยในที่สาธารณชนได้เหมือนกันนะ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะ อันนี้เป็นในกรณีสำหรับคนที่มีความลับปกปิดไว้ อันนี้ต้องดูดีๆนะคะ ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีพิจิกนะคะ อ้าวทีนี้ที่ราศีพิจิกกันบ้างนะคะ วันที่ 23 มิถุนายนเนี่ย ดาวพุธเนี่ยเขาย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎเนี่ย อยู่จนถึงที่ 19 กรกฎาคม นะมองอย่างนี้ว่า แล้วได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์อีกตำแหน่งหนึ่งคือเป็นพินทุบาท ดาวพุธคุณเป็นพินทุบาทแล้วเนี่ยก็มีความร้อนอกร้อนใจในเรื่องอะไรล่ะ เป็นเรื่องของ ดาวพุธคุณเป็นเรื่องของดาวเจ้าเรือนมรณะ กับ ราภะ มาอยู่ในสุภะ เราก็มองมุมบวกอย่างนี้นะ อาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยทำให้คุณพ่อคุณเจ้านายคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่ ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ค่ะ การเดินทางไกลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง มีเดินทางต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้น หรือมีเหตุห่างกันเนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน หรือ เราก็มองว่าคนที่ทำงานหรือเรียนหนังสือในต่างประเทศเองเนี่ย หรือธุรกิจเกี่ยวกับความเป็นความตาย งานประกัน งานรับเหมา งานประมูลต่างๆเนี่ย อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า เราต้องดูนะ มันต้องแบ่งแยกใช่ไหม ถ้าคนอย่างที่ทำในธุรกิจต่างประเทศเนี่ย ถ้าเราอยู่ในประเทศที่ไม่มีปัญหา ไม่มีเรื่องของสงครามเนี่ย น่าถือว่า ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ได้เสียหายมาก อาจจะมีเสียหายบ้างนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เป็นดาวพุธน่ะ มันก็มีความกังวลใจ มีความร้อนอกร้อนใจเกิดขึ้นเนาะ เกิดขึ้นเรื่องอะไรล่ะ เรื่อง การสื่อสารไหม มันอาจจะมีการ เขาเรียกว่าต้องไปผ่านประเทศที่เขามีสงครามหรือเปล่า อย่างเงี้ย มันอาจจะมีกลัวว่าสินค้าเราจะเป็นยังไง มันจะส่งล่าช้าไหมอะไรไหม คือก็ต้องดูตามสถานการณ์แต่ละคนเนาะ แต่ทีนี้ก็มองว่า ยังไงอะ ต้องฟังข่าวสารให้ดีๆ หรืออะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วมองอีกเคสหนึ่ง เคสอย่างคนที่ทำธุรกิจต่างประเทศ ประเทศที่มีเนี่ย มีสงคราม หรือเป็นปัญหากับบ้านเราเนี่ย นายคิดว่า อาจจะ ค่อนข้างที่เนี่ย ความร้อนอกใจอาจจะมีเยอะ กลัวว่าเฮ้ยสินค้าเรามันจะยังไง จะขายได้ไหม หรือ ยอดขายเราจะเป็นยังไง มันก็จะมีผลกระทบบ้างใช่ไหมคะ แต่ทุกอย่างนะคิดว่าอย่างนี้ ให้ใจเย็นหน่อย สิ่งต่างๆที่คุณอาจจะเจอเนี่ย มันยังแก้ไขกันได้นะ มันก็ต้องมีวิธีมีหนทางแหละ มันจะแก้ไขได้ไง ก็ต้องดูที่สถานการณ์ของแต่ละคน มันเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ที่เป็นเรื่องของดาวพุธน่ะ มันก็เกี่ยวกับการสื่อสารคำพูดทั้งหมดนั่นแหละ หรืออะไรต่างๆก็ได้ แม้กระทั่ง เขาเรียกว่า ตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่คุณเองนี่แหละ บางคนเนี่ย สมมติมีข่าวว่า เฮ้ย เจ้านายฉันย้ายไป เจ้านายใหม่จะมา เอาละบางคนกลัวแล้วว่าจะได้เจ้านายที่แบบ ไม่ใจดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เจ้านายคนใหม่เป็นคนยังไงอะไรอย่างงี้ มันก็มีความได้แต่ละคน ก็ต้องดูว่าที่สถานการณ์แต่ละคนคือเรื่องอะไรนะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันนะคะ หรือบางคนอาจมีเกณฑ์ได้มรดก ทีนี้มรดกเนี่ยนะที่นี้ บางคนอาจจะมีความร้อนอกใจที่ว่า เฮ้ย ฉันจะได้ อันนะ จะได้เยอะ ได้ จะได้มากได้น้อยมันแตกต่างกันเนาะ ก็ต้องดูนะคะ ในสถานการณ์ของแต่ละคนนะ แต่เพียงแต่ว่ายังไงอ่ะ ดาวพุธเนี่ย อยู่ในเรือน จันทร์อย่างเงี้ย เขาเป็นคู่มิตร ถ้ามีปัญหาอะไรในเรื่องการมรดก มันอาจจะแบ่งไม่ลงตัวเงี้ย เราก็ยังมีการ ไปหาที่ปรึกษา ก็มีคนเข้าช่วยเหลือ อาจจะทำเรื่องของมรดกเนี่ย มันคลี่คลายไปทางที่ดีก็ได้เหมือนกันนะ แต่ทุกอย่างเนี่ยขอให้ปรับตามสถานการณ์ที่ทุกคนเจอเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนอาจจะเจอในเรื่องของอะไร ทีนี้ถ้ามองในมุมลบมั่ง มรณะคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยนี่แหละ ก็นี่แหละ อาจจะเกิดจากบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยทำให้คุณพ่อคุณเองหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเดินทางคุณเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้น มีปัญหาเกิดขึ้นอย่างไร ก็แบบที่บอกอะถ้ามีเป็นประเทศที่เป็นสงครามเองมันก็อาจจะไม่ได้ไปจะต้อง หยุด เดินทางอย่างเงี้ยที่เรารับคนกลับมาจาก อิสราเอลหรืออิหร่านอะไรไหม อันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาเห็นไหมเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งน่ะ ทำให้ หน้าที่การงานเราเนี่ย มันต้องหยุดชะงักลงไปชั่วคราวเนาะก็ต้องดูนะคะรวมถึงเรื่องของสุขภาพโรคภัยเนี่ยนั่นก็จะเป็นเรื่องของโรคเก่าโรคประจำตัวเราเองหรือแขนขา แขนปากท้องกระเพาะเราเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะกำเริบกับได้อันนี้คือเป็นโรคประจำตัวเก่านะแต่ถ้าใครไม่มีก็ต้องระมัดระวังเนี่ย แขนปากท้องกระเพาะเราเนี่ย แต่ทุกอย่างเนี่ยถ้าเป็นเนี่ยยังรักษาหายเองได้คือถ้าท้องเสีย ก็หายาทานเองได้ค่ะก็ไม่ถึงว่าหนักหนาเนาะก็ต้องให้ปรับตามสถานการณ์เนาะแต่ละคนน่ะว่าจะเป็นเรื่องอะไร แต่เป็นดาวพุธต้องก็มองเรื่องของตรงเนี้ย มันก็เกี่ยวเรื่องการสื่อสารคำพูดทั้งหมดเอกสารสัญญา ต้องระมัดระวังเรื่องการหลอกลวงได้เหมือนกันนะ ดูดีๆนะ แล้วก็จะหลอกลวง ยังไงก็อยู่ที่พื้นเดิมของคุณน่ะ ดาวพุธคุณเนี่ย ตำแหน่งดีไหม รอบอายุตำแหน่งดีหรือเปล่าอย่างนี้อีกมันก็จะมีเกี่ยวข้องกับพื้นเดิมของแต่ละคนด้วยมันต้องแตกต่างกันแล้วค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกแต่ละคนนะ ทีนี้ดาวพุธคุณเองก็เป็นดาวเจริญราภะราภะอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเขาบอกว่า ราผลเนี่ย ที่คุณหวังไว้เนี่ยนะ จะสำเร็จได้ ไม่ตามที่คุณตั้งใจไว้ ทีนี้มันก็ต้องดูว่า คุณหวังอะไรกันไว้ในเรื่องของ ลาภผลที่ได้จากการที่คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้อย่างเช่นบางคน มีการ ซื้อขายบ้านไหมล่ะ อันเนี้ย เราอาจจะบางคนอาจจะขายบ้านได้แต่อาจจะได้ไม่ตามที่ราคาคุณตั้งเป้าไว้ก็ได้คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องของ ที่คุณน่ะเรื่องรับผลน่ะที่คุณหวังกันน่ะคืออะไร เห็นไหมคะเราก็ต้องดูว่าในสถานการณ์ของแต่ละคนน่ะ มันเป็นเรื่องอะไร อย่างบางคนหวังเรื่องของมรดกเห็นไหม มรดกเนี่ยบางทีอ่ะ เป็นพินทุบาทเนี่ยนะคิดว่ามรดกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นก็ได้แต่ทีนี้ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณน่ะจะได้ มีคนให้ความช่วยเหลือทำให้ปัญหาที่คุณคลี่คลายไปทางที่ดี อาจจะมีคนกลางเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยก็ได้นะคะ แต่ให้ดูตามสถานการณ์เนาะว่ามันเป็นเรื่องอะไร เพียงแต่บอกได้ว่า ช่วงนี้ดาวพุธน่ะไปอยู่ในเรือนนี้นะ เราจะทำอะไรเกี่ยวต่างในเรื่องต่างประเทศเองหรือตำแหน่งหน้าที่การงานคนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ถ้าปัญหาเกิดขึ้นได้เกิดจากบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งนั่นแหละ ก็ลองไปปรับตามสถานการณ์ของทุกคนดูนะคะ ก็ สำหรับชาวราศีพิจิกก็มีแค่นี้ เดี๋ยวราศีต่อไปเป็นของชาวราศีมีนนะคะ ราศีมีนกันค่ะ วันที่ 23 มิถุนายน ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ยจนถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ของชาวราศีมีนเนี่ยดาวพุธเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธคุณเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกับปัตตนิมาอยู่ในเรือนปุตตะ พันธุมาอยู่ในปุตตะ แสดงว่าคุณอาจจะได้คุณพ่อหรือคุณพ่อคุณแม่คุณเนี่ยหรือคนในครอบครัวเองอ่ะญาติพี่น้องต่างๆเนี่ย ลุงป้าน้าอาก็ได้อาจจะดูบุตรบริวารให้คุณก็ได้ หรือคุณอาจจะไปฝากเขาเลี้ยงก็ได้นะคะ เพราะน้ำรู้ว่าในสถานการณ์ตรงนั้นอ่ะแต่คนอ่ะ คุณไปไหนหรือเปล่าต้องบอกด้วย หรือ บางคนอาจจะมีการซื้อขายบ้านรถที่ดินเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนกับแปลงที่ เป็นแค่แบ่งเป็นแปลงเล็กๆกันเนาะสัก กี่ตารางวาล่ะ50 30 ตารางวาก็ได้ค่ะ หรือบางคนเนี่ยมีการเดินทางกันเกิดขึ้นภายในครอบครัวคุณเอง หรือ มี การคิดจะทำอะไรกันเกิดขึ้นในครอบครัวคุณอาจจะมีการคิดว่าเฮ้ยเราจะทำธุรกิจอะไรกันไหมมีการคุยลักษณะนี้ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะมีการใช้บ้านคุณ ทำการค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ได้ ทีนี้มองว่าเป็นเรื่องของดาวพุธนะก็เลยว่า ทำพวกสื่อออนไลน์ไหม อาจจะมีใช้บ้านตัวเองเปิดขายค้าขายออนไลน์เล็กๆก็ได้ค่ะ ก็ต้องดูของแต่ละคนนะว่าเป็นเรื่องอะไร ทีนี้ ดาวพุธคุณเองเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิด้วย ปัตตนิอยู่ในปุตตะเนี่ย คู่ครองคุณจะเป็นคนรักบุตรบริวาร แต่เขาอาจจะมีนิสัยขี้เล่นก็ได้ เจรจาเก่ง ขี้ใจน้อยก็ได้ เอาแต่ใจตัวเองก็ได้ เพราะนิสัยเด็กมันก็จะมีความหลากหลายใช่ไหม ใครมีลูกเนี่ยก็รู้เลยว่า ถ้าลูกเราเล็กๆก็จะเป็นยังไงบ้าง บางคนแต่คนมีความดื้อ มีอะไรก็ว่ากันไป หรือ ช่วงนี้ ชอบกินของจุกจิกไหม อาจจะชอบทำอาหารแททานกินเองก็ได้นะคะ แต่น้ามองว่าทุกอย่างเนี่ย ดูว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่า พุธ ดาวพุธคุณน่ะไม่ได้มีดาวจรเนี่ยไม่ได้เสียอะไร มันก็ต้องไปประกอบด้วยว่าในพื้นเดิมคุณน่ะ ดาวพุธคุณน่ะตำแหน่งดีไหม รอบอายุอีกตำแหน่งดีไหม ถ้าตำแหน่งดี คุยกันเจรจากันดีดูแลบุตรหลานมันไม่มีปัญหาเลย แต่ ถ้าพุธเดิมคุณ อยู่ตำแหน่งที่เสีย รอบอายุคุณพุธก็อยู่ตำแหน่งที่เสีย เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนี่แหละ คู่ครองคุณอาจจะมี คำพูดอะไรกับลูกคุณอะ คุยกับลูกตัวเองอะไม่เพราะก็ได้นะ คือก็ต้องดูว่า ตรงนั้นน่ะมันจะเกิดสถานการณ์อะไรกันเกิดขึ้นจะเป็นการดุว่ากันก็ได้ แม้กระทั่งคนในครอบครัวเองอะก็อาจจะดุบริวารคุณเองก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกันตรงนี้นั่นก็ถึงบอกว่าทุกอย่างเนี่ย ต้องไปบวกด้วยพื้นเดิมของแต่ละคนและรอบอายุคุณอีกว่าพุธคุณน่ะอยู่ตำแหน่งดีหรือเปล่า แต่มองอีกว่าถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรขึ้นที่ มีการหนึ่งความพูดจาต่างๆเนี่ย มีปัญหา หรืออะไรว่ากันอะไรกันอย่างเงี้ย ยังไงอ่ะปัญหาตรงนั้นน่ะยังแก้ไขได้ จะมีคน ช่วยไกล่เกลี่ยให้ปัญหาตรงนั้นน่ะคลี่คลายไปทางที่ดี ก็อาจจะมีการดุกันนิดเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะ ลูกหลานเรามันก็ต้องรู้ว่าลูกหลานเราเนี่ย ดื้อหรือไม่ ประกอบด้วยแล้วลูกหลานเราเนี่ยอยู่อายุช่วงเวลาไหนเหมือนกันใช่ไหม เด็กเล็กหน่อยบางทีเด็กเล็กหน่อยคือซนน่ะ ผู้ใหญ่เขาจะเป็นการดุว่าเกิดขึ้น ตัวเราเนี่ยอาจจะไม่พอใจก็ได้ หรือมันก็มองได้หลายมุมเนาะ เพราะว่าอย่าลืมเรื่องของครอบครัวเนี่ยมันก็มีหลายอย่างประกอบกันด้วยนะคะ ก็ต้องดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะ แต่ไม่ว่าเป็นปัญหาอะไรกันเนี่ยพูดจากันดีๆ ไม่ต้องไป เขาว่าอย่าไม่ต้องไปว่าใส่กันซึ่งกันและกัน ถ้าอีกคนนึงร้อน อีกคนนึงก็ต้องเย็นลงอย่างเงี้ย ก็ต้องดูตามสถานการณ์เนาะ ก็สำหรับชาวราศีมีนก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ